ผมก็ตื่นไม่ไหวนะครับ6 โมงเช้า6 โมงครึ่งตื่นไม่ไหว ก็ท่านก็เลยแตะมือกับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเมื่อเช้าให้ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดไปเปิดนะครับ ผมก็เรียนท่านว่าเดี๋ยวไอ้ตอนกินข้าวเที่ยงเนี่ยผมมาเองไม่มีปัญหานะครับ ก็เติม เนื้ออะไรแปลกๆเข้าไป ให้มันสมกับเป็นเมืองท่องเที่ยวนะครับ
สุดยอดสุดยอด สุดยอดนักปั่นเมืองอุดร
ธานีค่ะ
ครับ และขอเรียนเชิญ นางบำเพ็ญพรสุริยะกุลครับ ผู้อำนวยการสำนักงานท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดอุดรธานี
วันนี้จัดขึ้นด้วยมีวัตถุประสงค์ดังนี้นะคะ เพื่อเป็นการกระตุ้นและฟื้นวานและเปิดโครงการ
เรียนท่านรองผู้ว่าการจังหวัดอุดรธานี ท่านในอำเภอประธานสภาอุตสาหกรรมด้วย ท่านท่องเที่ยว กีฬาจังหวัดนะครับผู้อำนวย
ปัดปรบมือดังๆหน่อยเร็ว หน่อยเร็วผมไม่โดนหน่อย ให้สัญญาณนะครับพร้อมแล้ว ขอ
โปรโมทกิจกรรมช่วยงานท่องเที่ยว 280 คันด้วยกันนะครับที่ปั่นจากเมืองอุดรธานีไปยัง
ทีมมาแชล อุดร
ถ้าใครจะคิดจีบแฟนผิดหวังแล้ว โครงการปั่นได้ปั่นดี ไปทำกิจกรรม กลุ่มแรกก็สีแดง
อันนี้ก็มีแต่คนหน้าตาดีนะคะ
น้ำตาลครับน้ำตาลตอนนี้ม่วงครับม่วงมาเลยม่วง
บ้านดงเย็นนะคะ จะนำโดยพี่สมจิต